เป็นผีเกาะหัวนะทุกคน ทุกคนห้ามหวนนะ ห้ามหวนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ORNNCHARU คนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือวันนี้เนาะก็หายไปนานเลยเนาะ ไม่ได้ถ่ายคลิป ไม่ได้ลงคลิป เพราะว่ายุ่งมากๆ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบหายไปเลยหลายเดือน กลับมาอีกครั้งนะคะ เพิ่มเติมก็คือออนมีแบรนด์ของตัวเองแล้ว เย้ แบรนด์ของออนเนี่ยจะเป็น LYLT ค่ะ Makeup Remover Pad เนาะ นอกจากจะแนะนำเกี่ยวกับแบรนด์เกี่ยวกับตัว Makeup Remover Pad อันนี้แล้วเนี่ย ออนก็จะมาล้างหน้าให้ดูกันด้วยเนาะ จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง มันใช้ยังไง ไปดูกันเลย ต้องบอกก่อนว่ากว่าจะมาเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ ก็นี่นะ เป็นกระปุกแบบนี้เลย อ่ะ อันนี้ออนให้ดูตัวกระปุกก่อน ลองทำเองนู่นนี่นั่นหลายรอบมากๆ เปลี่ยนสีมาแล้วหลายรอบด้วย ส่วนอันนี้จะเป็นตัวกล่องข้างนอกนะคะ ที่แบบเราอ่ะอยากให้มันดูสวยงามสวยเก๋ ก็คือเจ้าตัวกระปุกนี้จะอยู่ในกล่องอย่างนี้ ออนจะให้ดูตัวเวอร์ชั่นก่อนๆ เวอร์ชั่นแรกๆเลยก็คือออนปรับสูตรมาประมาณ4สูตร 4 รอบได้ แล้วก็ลองเองใช้เองหมดเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราลองไปเรื่อยๆ 3 สูตรแรกมันยังไม่ถูกใจใช่ไหม จนมาจบที่สูตรสุดท้าย ก็คือสูตรสุดท้ายเนี่ยโอเคและสั่งผลิต อย่างเวอร์ชันแรกเลยจะเป็นสีชมพูอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าเจ้า remover pad ของออนเนี่ยมีสารสกัดจากพีช เพราะฉะนั้นออนก็เลยแบบ ใช้สีชมพู ซึ่งมันเป็นสีชมพูที่น่ารักมาก เราชอบมากถูกใจมากนะ แต่ด้วยความแบบมูเตลูของเราเว้ย เราไปดูดวงมา ไปดูดวงซินแสมา แล้วซินแสบอกว่าแนะนำให้คุณออนเนี่ยใช้แพ็กเกจโทนสีเขียวนะคะ เราก็ปรับนิดปรับหน่อยออกมาเป็นเขียวนี้นี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นถัดๆไป อ่ะ อันนี้ยังเป็นน้องหนูคนเดิมนะคะ ยังเป็นเจ้าตัวเดิม แต่ว่าจนสุดท้ายได้มาเจ้าตัวนี้ อันนี้เป็นเวอร์ชันก่อนหน้าไม่มีพีช ส่วนอันนี้มีพีชด้วยนะ ส่วนอันเนี้ยจะเป็น finally แล้วเว้ยทุกคนก็คือนี่นะคะ ให้ดูแบบเต็มๆ เป็นเจ้าน้องคนนี้ถือ remover pad นะ นี่ ตัวผลิตภัณฑ์ของออนนะคะ ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็ได้เลขจดแจ้งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของ remover pad นี้นะคะ ก็เราจะใช้เหมือน remover เช็ดเครื่องสำอางทั่วไปเลย แต่ว่าตัวนี้ของออนอะมันจะเป็นสำลีที่เป็น remover มาในตัวเลย เวลาไปต่างประเทศ หรือเวลาไปต่างจังหวัดอย่างนี้เนาะ ถ้าเราต้องขึ้นเครื่อง เจ้าตัวนี้โอเคมากๆสำหรับการพกไปต่างจังหวัดพกไปต่างประเทศนะคะ ยังใช้ในชีวิตประจำวันได้แบบง่ายๆเลย ล้างหน้าแบบเช็ดได้เลย เช็ดได้สะอาด แล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากเลยใช้ง่ายมากๆนะคะ ตัวนี้จะมีมอยส์เจอไรเซอร์จากธรรมชาติ พูดง่ายๆก็คือเจ้าตัวนี้นอกจากทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดแล้วเนี่ย เราจะมีในส่วนผสมอย่างที่บอกไปนะคะ เป็นพีชแล้วก็ว่านหางจระเข้ที่จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นไม่แห้งตึงนะคะ ตอนที่เช็ดเสร็จใช้อะไรที่ทำให้หน้าแห้งอ่ะ มันจะทำให้ผิวเนี่ยผลิตน้ำมันออกมามากเกิน เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เกิดสิวหรือทำให้หน้ามันได้นะคะ พอแกะอันนี้นะคะ นี่ก็ของจริงจะมีแผ่นฟอยล์ปิดให้นะ แต่ทีเนี้ยออนอ่ะ <laughs> มันอยู่อีกห้องนึงเนาะ ออนเลยไม่ได้เอามา ตัวremover pad นะคะ เป็นแผ่นแบบนี้เลย นี่ สามารถเช็ดหน้าได้เลย ไม่ต้องไปหยด remover เพิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวออนจะเช็ดให้ดูกันค่ะ เช็ดปากแล้วเป็นโศกนาฏกรรมเลยทุกคน นี่นะคะ ก็จะออกมาแบบนี้เลยตัว remover pad อันนี้สามารถใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะคะทุกคน พอใช้ฝั่งแรกหมดแล้ว ฝั่งที่สองก็ยังใช้ได้นะนี่นะคะ ก็จะเต็มแผ่นแบบนี้เลย เห็นไหมอ่ะ เต็มแผ่นแบบนี้เลย อ่ะ ให้ทุกคนดูความต่าง หน้าสดกับหน้าที่แต่ง สุดยอดไปเลย นี่นะคะ เวลาเช็ดใกล้ๆตานะคะ ออนอยากให้ทุกคนเนี่ย ค่อยๆเช็ด ค่อยๆระวังนะคะ เดี๋ยวมันจะเข้าตาเนาะ เพราะว่าในนี้มันมีน้ำชุ่มๆอยู่ มันอาจจะแบบน้ำเข้าตาได้นะแผ่นที่สองนะคะ ก็ค่อนข้างหมดแล้ว แต่ว่าจริงๆส่วนตัวออนอะ ออนชอบเช็ด3แผ่นนะคะ ออนว่ามันกำลังโอเค ก็อันนี้จะเป็นหน้าที่เช็ดเสร็จแล้วนะคะ ก็คือน่าจะไม่แห้งตึง <laughs> น่าจะไม่แห้งตึงด้วยนะคะทุกคน ขอย้ำอีกครั้งว่า 390 บาทถูกและดีอ้อใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูที่ Facebook นะ แล้วก็ IG ได้เลยนะคะ ออนมีลงสินค้าไว้ใน Shopee แล้วก็ Line My Shop ด้วยนะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะแอบกระซิบบอกนิดนึงทุกคนว่านอกจากตัว remover pad ที่เปิดตัวไปแล้วเนี่ย ออนมี plan ที่จะทำลิปนะคะ เป็นตัวลิปบาล์มด้วย ลิปบาล์มเป็นสีบำรุงปากทุกคน อันเนี้ยแอบเปิดให้ดูก่อนนะคะ ว่าจะเป็นเนื้อแบบฉ่ำๆแบบนี้เลย ใครที่มีปัญหาปากดำปากคล้ำเนี่ย ก็อาจจะชอบตัวนี้นะ